สวัสดีนะคะ กลับมาพบโลกของการดูดวงเย วันนี้นะคะเราก็จะทำการเปิดดวงผู้ศรัทธาวันอังคารนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกันนะ ฝากกดหัวใจตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กันด้วยเนาะ แต่ถ้าใครอยากจะ Exclusive นะคะ ดูดวงประจำสัปดาห์เน้นย้ำว่าฟรีนะคะ เข้านะคะ เข้าวันจันทร์เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นี่ค่ะ เข้าเพจดูดวงกับคเณชาพันล้าน และคุณจะได้รับสิทธิพิเศษทุกวันจันทร์เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ ก่อนที่จะไปทำการเปิดดวงนะคะ วันนี้เราก็จะใช้ไพ่ทั้งหมด ห้า ใบ เป็นตัวแทนของผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารนะคะ ดูซิจะ Lucky in Game Lucky in Love หรือต้องระวังอะไรหรือเปล่านะ มาแล้วจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารใบแรกจ้า โอ้ The Moon The Moon มาแล้ว โอ้ The เทวดาถ่ายน้ำ คิงถือดาบ คิงถือเหรียญ สุดท้าย ชุบ หนึ่งถ้วยจ้า จากไพ่ห้าใบนี้นะคะ สาวกที่เกิดวันอังคารนะคะ คะแนนเต็มสิบนะคะ คะแนนเต็มสิบ คุณเอาไป คุณเอาไป ห้าคะแนนจ้า วันนี้นะคะ ต้องกล่าวนะคะ ต้องกล่าวไว้ว่าผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารจะเป็นในลักษณะครึ่งหนึ่งดี ครึ่งหนึ่งอาจจะโดนความเลวร้าย แต่ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับบาปบุญกรรมที่คุณได้ทำมา ทำไมถึงพูดคำว่าบาปบุญกรรมที่คุณได้ทำมา เนื่องจากคุณมาติดไพ่ The Moon The Moon นี้คนเกิดวันอังคารเดือนกันยาจะเป็นในลักษณะ curve เหมือนน้ำ เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง อาจารย์ถึงบอกว่าต้องหมั่นสะสมบุญและกรรม เพราะว่าวันนี้คนเกิดวันอังคารครึ่งหนึ่งจะได้กรรม ครึ่งหนึ่งจะได้บุญ และจะได้ในลักษณะของการหนุนนำ เนื่องจากไพ่ The Moon คือไพ่ของการที่ท่านไปสัมผัสโลกของวิญญาณ ไปสัมผัสโลกโอปปาติกะ ไปสัมผัสของโลกเจ้ากรรมนายเวรกำลังถามหา และคนเกิดวันอังคารกันยานี้ระวังในลักษณะการปวดหลังปวดคอบ่าไหล่มือมีคนขี่คอท่านอยู่ เหมือนมีคนคอยกอดเอวท่านอยู่ เพราะว่าไพ่ฤาษีคือไพ่สัมผัสกับสิ่งที่มองไม่เห็นเจ้าค่ะ ทุกคนบอกอาจารย์ทำเสียงเดิมเฮ้อเสียงเดิมก็ฟังก็จะไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าคนเกิดวันอังคารระวังในลักษณะลมเพลมพัด และใครที่ไปขอพรและได้สิ่งที่ขอแล้วและอย่าลืมไปแก้บนนะคะ เพราะว่าก๊อกก๊อกก๊อกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาเตือนท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ และรวมถึงนะคะ กันยานี้จะเป็นเดือนของการที่โคตรละเหนื่อยในเรื่องของการงานมากมากมากเหนื่อยในเรื่องของการบริหารมากมากมากเหนื่อยในเรื่องลักษณะที่ต้องทำตามคำสั่งมากมากมากคนเกิดวันอังคารเลยอยากจะลาออกเป็นร้อยล้านครั้งมากมากมากเพราะว่าไพ่เทวดาไถ่น้ำคือไพ่ของการที่อยากจะแยกแยกย้ายเกณฑ์ที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงาน อยากจะลาออกจากงานเป็นร้อยร้อยรอบนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าด้วยเศรษฐกิจปัจเจกปัจจัยเนี่ยไม่เหมาะสมค่ะ มีงานประจำตอนนี้ดีที่สุดอย่างน้อยคือเป็นหลักประกันในการใช้จ่ายหนี้สินของท่านประจำเดือนกันยานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนเกิดวันอังคารท่านต้องหางานอดิเรกท่าน ใครชอบเล่นเกมเล่นเกม ใครชอบปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ ใครชอบทำอาหารทำอาหาร เพราะคุณต้องหาอะไรทำเพื่อให้คุณได้ผ่อนคลายปลดล็อกตัวของท่านเอง เพราะว่าไม่ฉะนั้นโรคเครียดโรคคิดมากแพนิคจะทำหาท่านเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนเกิดวันอังคารถ้าท่านหลุดพ้นสองข้อสองใบที่อาจารย์ทำนายได้ กลางกันยาไปแล้ว หลังจากวันที่ ยี่สิบ กันยาไปแล้ว ฟังดีๆนะ หลังจาก ยี่สิบ กันยาไปแล้ว ท่านจะได้ไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่หนึ่งถ้วยคือไพ่เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น เริ่มมีการ ปลดคลาย ผ่อนคลาย ปลดล็อกตัวเองมากยิ่งขึ้น ใครที่เกิดวันอังคาร ถ้าอยากจะลงทุนหรือทำธุรกิจใดๆก็ตามให้หลังเดือนอ่าหลัง ยี่สิบ กันยาไปแล้ว ท่านถึงจะลงทุนการทำธุรกิจได้ หรือเริ่มฟื้นความเป็นชีวิตชีวาของตัวท่านเองได้ แต่ถ้าพูดถึงการทำงานหนัก เราก็ต้องตอบในข้อเท็จจริงว่าหนักจริงไหมหนักจริง แต่คุ้มไหมตอบเลยโคตรคุ้ม เพราะว่างานหนักแต่แปรผันตรงได้เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เช่นบางคนทำงานเป็นเซลล์อูทำงานเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองต้องมาคุยกับลูกค้า แต่สุดท้ายลูกค้า say yes ในการทำค่าคอมมิชชั่นเดือนกันยาก็จะพุ่งแบบทะยานฟูบขึ้นมา แล้วฟูบแบบคนอิจฉาตาร้อนท่านมากๆ เพราะเดือนกันยาคนเกิดวันอังคารจะเหมือนเป็น King of the Queen เป็น King แล้วก็เป็น Queen บอกได้เลยว่าใครๆเนี่ยอิจฉาตาร้อนไม่ว่าจะเป็นการทำงานการได้ลูกค้าได้ภาพลักษณ์ที่ดีใหม่เกิดขึ้น แต่ถามว่างานเครียดเงินดีได้ภาพลักษณ์ที่ดีเกิดขึ้น มันจะส่งเสริมให้ท่านนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอหาเรื่องเที่ยว หาเรื่องพักผ่อนหย่อนใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องลมเพลมพัดและ ระวังเกี่ยวกับเรื่องการปวดหลังปวดคอบ่าไหล่นะคะ signature สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ มีโอกาสหาโบสถ์นะคะ โบสถ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์รอดหรือว่าโบสถ์มหาอุดนะคะ เข้าไปอยู่ในโบสถ์นะคะ เข้าไปสวดมนต์ทำใจร่มๆสบายๆ กลับออกมาบอกเลยว่าอะไรที่เป็นอวิชชามนต์ดำมนต์แดงติดเนื้อหนังมังสาคาถาดำคาถาแดงทุกอย่างจะมาลายหายไป ฟันตรงล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่วนท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ signature ตัวเลขของท่านมาจากความฝันค่ะ นอนหลับยากแต่ฝันเนี่ยแม่นมากเลยนะคะ เชื่อ sense ในความฝันของท่านจะดีกับตัวท่านเองเจ้าค่ะ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารเดือนกันยายนนะคะ ก็ขอให้คุณ Lucky in Game Lucky in Love แล้วก็ได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ